สวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอให้แม่มันดูพอ
อันนี้ ไอ พี สิบเอ็ด นะครับ
หน่วยปานใด
แนนมีปัญหานะครับ
ยังพูดกับพ่อเมื่อวาน
แนนมีปัญหาคือแนนขาขามันด้านนะครับ เราต้องมันมีลายไฟลายหนึ่งส่งไม่ถึงแนนนะครับอ่ะเราต้องยกแนนตัวนี้เนี่ยออกมาแล้วก็บอลขาใหม่นะครับ
ชีวิตคุณมันดีที่สุดแล้ว
ยังยังไม่ได้เสียนะครับ ยังไม่ได้เสียก็คือยกออกแล้วก็บอลขาใหม่นะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะว่าอยู่ที่ตลาดนี่มันเสียงดังนะครับ มีแม่ค้าหลายท่านขายของก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ แล้วก็บางทีมีลูกค้ามาซื้อของนะครับ ผมก็อาจจะต้องลุกไปซื้อขายของนะครับอ่ะ
ไปดูหอยเขา
อันนี้เป็นเคียวของทีมงานนะครับ
สองสามชั่วโมง
ตัวใหม่นะครับ
ไม่ได้เหนื่อยด้วย
แบบบางแล้วก็แข็ง
งานกลางคืนเนาะ
นะครับ แบบบางแล้วก็แข็งนะ ทีมงานส่งมาให้ก็ ก็ใช้ไปบ้างแล้วล่ะครับ ใช้ใช้ไปแล้วนะครับ ระดับหนึ่งอืมอันเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่คือตัวตัวใหม่บางกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ
โอ้ยเย็นได้ละขายของเต็มที่ได้พันหนึ่งคือดีที่สุดละช่วงนี้ ลอยนะคือพันนี่คือดีแล้ว กำไรก็ได้เห็นหนึ่งสองสามร้อยกำไรวันพัน แต่ถ้าต่ำวันละพันก็คือคุ้ม
ก็ปล่อยให้
ตอนนี้ไป
บอร์ดเราระดับหนึ่งนะครับ
ก็เลยขายแบบนั้น ที่เขาก็หลายเมื่อย พอแค่เล่หรือพอภาษาเราอยู่ คุณภาษาของคุณอยู่
คือกาวเป็นอุปสรรคให้เราในการยกนะครับ เราต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกเวลายกออกมันจะลำบากนะครับลำบาก
หลักไม่มี เดี๋ยวก็เลยล่ะ
เคลียร์ออกให้หมดนะครับ เคลียร์ให้หมดเลย
จ้า จ้า
ก็ไปอีกด้านหนึ่งที่เราถนัดนะฮะ
ไม่ว่าตัวตัวอะไรข้างหลังไม่ว่า
ถ้ามาทำถึงระดับนี้ต้องชำนาญระดับหนึ่งนะครับ
เป็นที่ไหน
ต้องฝึกซ้อมจึงไปทำของลูกค้านะครับ
ชอบดู จิ้งเหลน จิ้งเหลนเป็นจิ้งเหลน เป็นจิ้งจก
ขูดกาวมีหลายวิธีนะครับในในการใช้การขูดบางทีก็ใช้ ปลายมีดนะครับ ต้องระวังเวลาไปแทงลายด้านล่างนะครับถ้ามันถ้ามันคมเกินไปอันนี้สำคัญนะฮะ ถ้ามันคมเนี่ยแทง ด้านล่าง
ขายอยู่ข้างล่าง
ความร้อนสำคัญนะครับต้องระวังไป โดนตัวอื่นนะครับควบคุมความร้อนให้ดีนะฮะ ทีนี้ พอเราขูดกาวออกแล้วนะครับเราก็ลองมือจับดูนะครับ รอระดับหนึ่งก็ก็มีก็มีร้อนบ้างนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับตรงซอกนี้นะครับ ว่ามีอะไร ที่ติด ทั้งสี่ด้านเลยนะครับทีนี้นะครับ เราต้องมาหาจุด ที่จะ แทง หรืองัด แนนนะครับ ให้เราไปดูในโปรแกรมนะครับว่าจุดไหนที่อ่าพวก C นะครับเอาเอาแค่ C ออกนะครับเอา C ออกว่าลายที่เป็น วี ดี main นะครับ ที่มี C เยอะเอาเอาออก ตัวสองตัวนะครับ หรือค่อยกลับเอามาใส่ใหม่นะครับอ่ะทีนี้ เราหาจุดที่จะแทงเข้านะครับ ที่เป็น C ที่เป็นลาย วี ดี main นะครับเอาออก ค่อยเอามาใส่ใหม่ก็ได้นะครับ หรือจะยกออกไปก่อน ค่อยมาใส่ใหม่นะครับ ได้หมดนะครับ ถ้าลายนี้จะเอาออก ตัวสองตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลกับกับเครื่องนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะเอาใส่ใหม่ก็ เราก็ใช้วิธียกออกนะครับ ก็ มีลูกค้ามาซื้อของนะครับที่อ่ะ พอเราขูด ออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็เอา C ออกนะฮะ C ที่เป็นลาย ลาย วี ดี ดี main นะครับ มันจะเอาออก จะไม่ไม่มีผลนะครับกับ กับตัวเครื่องนะครับ เราจะออก เดี๋ยวจะไอเวลา งัดก็จะงัดฝั่งฝั่งนี้นะฝั่งนี้อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการแทง แนนนะครับ